ที่ไทยอันแรกนะครับยังยังไม่ได้ทำ เกี่ยวกับกีฬาครับ
แถวนี้จะมีงานเบื้องหน้าอีกไหมคะ
เบื้องหน้าตอนนี้มีละครครับอติตาแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง น่าจะฉายตอนต้นปีของสหเหมือนกันครับผม
จะยังไม่เฟดไปเร็วๆนี้
ตอนนี้ยังเฟดไม่ได้หรอกครับก็จริงๆคือขอขอแม่ว่าขอให้ทำให้ได้นานที่สุดอะคือผมสนุก
อืม
ผมพูดตรงจริงๆว่าผมทำพวกนี้เพราะว่าผมสนุก
ค่ะ
คือจะเอาเงินมาวางทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ชีวิตผมอะผมอยากสนุกกับสิ่งที่ผมทำมากกว่าแต่ว่าสักพักหนึ่งคงต้อง ต้องเฟดแหละครับ
เรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
เรื่องหัวใจล่ะเป็นไงบ้างตอนนี้ happy ดีไหม
happy ดีครับ happy ดีมีความสุข
มีเวลาได้เจอกันบ้างไหมคะเพราะดูปูไข่ก็งาน
เจอครับก็ว่างว่างก็จะเจอครับผมแต่ว่าถ้าช่วงทำงานก็จะไม่ได้เจอนานนะครับก็แล้วแต่ว่าว่างตรงกันวันไหนมากกว่า
ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็ดี happy ดีครับ
เป็นยังไงบ้างกับความรักครั้งนี้กับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นผู้ใหญ่ครับคือตอนนี้ด้วยด้วยวัยด้วยนะคือใกล้เคียงกัน ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง
กับคุณพ่อคุณแม่คะเขาว่าไงบ้างกับเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
โอเคครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ไม่ได้เป็นคน ดุอะไรแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ชอบคนที่พูดแล้วมีเหตุผล
มีโอกาสได้เจอกันบ้าง
เคยเจอครับเคยเจอเคยเจอคุณแม่เคยไปกินข้าวคุณแม่ครับผม
แล้วเรามีโอกาสได้เจอทั้งสองครอบครัวเลยไหมหมายว่าปูไข่ก็ได้เจอทั้งฝั่งของเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจอครับเจอก็คือไปมาหาสู่ได้พี่ชายเจี๊ยบกับผมก็สนิทกันนะครับผม
กลายเป็นความรักที่ถูกจับตาเหมือนกันเนอะตัวเราเองมีอึดอัดหรือมีวางตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆอึดอัดไหมพูดตรงๆนะครับก็มีบ้างคือผม ผมไม่เคยโดนไมค์สัมภาษณ์เรื่องความรักอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไม่ไม่ชินผมพูดตรงๆผมไม่ชินนะแต่ว่า ผมโอเค มันมันเป็นสิ่งที่ต้องเจอก็ก็เจอได้
ก็อย่างที่หนุ่มปูไข่บอกแหละค่ะจริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วที่เขามีโอกาสได้ช่วยกับหม่อมน้อยค่ะเรื่องแรกคือเรื่องของจันดาราค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอะทำเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลคิวเนี่ยกำกับการแสดงเนี่ยตั้งแต่อยู่
ค่ะ
Exact แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะส่วนเรื่องที่บอกว่านะโปรเจกต์ที่ทำเองเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นหรือว่าไปกำกับแบบเต็มตัวไหมเขาบอกว่าคุยกับรุ่นน้องอยู่ครับอยู่ที่ว่าตอนนี้กำลังวางแผนอยู่แล้วถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเข้าคุยกับทาง
อืม
Exact ทันทีเลยนะคะแล้วถามว่านะคะจะ
ค่ะ
fade ตัวเองไปอยู่เบื้องหลังเลยไหมนะเขาบอกว่าคิดว่าแบบนั้นจริงๆนะครับคือผมอยู่วงการนี้มานานมากแล้วคืออยากจะทำอะไรที่มันท้าทายหรือเปลี่ยนแนวตัวเองบ้างค่ะเรื่องของธุรกิจอันนี้ก็คุยไว้กับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะว่าจะทำแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอุปกรณ์กีฬาเดือนหน้าเนี่ยกำลังจะบินไปคุยถึงรายละเอียดทั้งหมดค่ะเรื่องของหัวใจกับสาวเจี๊ยบค่ะฟังให้ดีนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ก็ดีครับมีความสุขดีนะคะเขาเป็นผู้ใหญ่ครับวัยใกล้เคียงกันคุยกันง่ายรู้เรื่องค่ะ
ค่ะ อือหือ
ถามว่ามองอนาคตร่วมกันหรือยังเขาบอกว่าอันนี้ยังไม่กล้ามองถึงขนาดนั้นค่ะส่วนทางครอบครัวก็โอเคทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้เจอได้เจอกันแล้วนะคะ
ค่ะ
โดนจับตาเรื่องความรักขนาดนี้ปูไข่รู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าพูดตรงๆครับว่ามันก็มีอึดอัดบ้างเป็นธรรมดาครับแต่ผมก็เข้าใจ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานเปิดตัวธุรกิจเสริมอาหารเพื่อรูปร่างโคบีนายนั่นเองค่ะ ที่งานนี้นะคะได้นางร้ายหน้าสวยหุ่นเป๊ะ อย่างสาวเนยโชติกาวงศ์วิลาศเนี่ยนะมารับหน้าที่เป็นทั้งผู้บริหาร แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้สำหรับผลิตภัณฑ์โคบีนายด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็ควงมากับคุณหมอเต๋านายแพทย์ประยุทธ์ผู้ทอง ผู้ค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญ เก้า ชนิด จนได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์โคบีนายนั่นเองค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็ได้เหล่าดาราในค่ายเพื่อนร่วมค่ายทั้งสนิทแล้วก็ไม่สนิทเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสาวฝ้ายนิชานันท์สาวมิ้นท์ณัฐวรา สาวเบนซ์ปุณยาพรหนุ่มบอมธนิน แล้วก็เอสเธอร์สุปีลีลานั่นเองค่ะ รวมทั้งเรายังได้พี่บุ๋มปนัดดาคนเก่งเนี่ยมาร่วมทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ เจอตัวสาวเนยค่ะ สัมภาษณ์นิดนึง เพราะว่านอกจากจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แล้ว ยังเป็นงานฉลองวันเกิดภายในงานเดียวกันด้วยนั่นเองค่ะและที่สำคัญเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ยังได้หนุ่มอาร์มหวานใจตัวจริงเนี่ยขึ้นเวทีมอบช่อดอกไม้ช่อโตเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์กลางงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ ถามสาวเนยเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็ธุรกิจนี้เนี่ยลงทุนเยอะมากมายรวมไปถึง วันนี้เนี่ยเปิดตัวแฟนเป็นครั้งแรกและที่สำคัญเนี่ยเป็นวันเกิดตัวเองด้วยเออรู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมที่แบบโหหนุ่มอาร์มเนี่ยขึ้นไปเอาดอกไม้ช่อโตเนี่ยไปเซอร์ไพรส์กลางบนเวทีเลยที่สำคัญคบหาดูใจกันมาแล้วกี่ปีเดี๋ยวไปฟังค่ะ
คือจริงๆเราจำหน่ายมาแล้วหกเดือนนะคะ วันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการขอบคุณลูกค้าแล้วกันค่ะ แล้วก็ฉลองเปิดตัวเป็นทางการนะคะ แล้วก็งานนี้ก็มี product ใหม่ด้วยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นน้องของโคบินายอีกอันหนึ่งนะคะ ก็อยากจะฝากพี่ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะพอพอดีว่าเนยรู้จักคุณหมอเต๋านะคะ แล้วก็ทาน product ตัวนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกต่อกับทุกคนนะคะ แล้วก็จากผลตอบรับที่ดีมากๆในรอบหกเดือน ก็ถือว่าการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะเหมือนเป็นการขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ลองดูนะคะ อะไรนะคะ เยอะมากเหมือนกันค่ะ จะแปดหลักค่ะ ค่ะ ก็หนูกับพี่หมอค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะเปิดตัวในวันเกิด เพียงแต่ว่าตอนที่ติดต่อกับเซ็นทรัลนะคะเขาให้วันนี้มาพอดี แล้วค่อนข้างจะแบบเฮ้ยตรงกับวันเกิดพอดี กลายเป็นว่าจากที่ตื่นเต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นกว่าเดิม อะไรนะคะเขิน <laughs> ก็มีนิดนึงค่ะ
ใครเขินกว่ากันคะบนเวทีเมื่อกี้
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะก็ก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดว่าเขาจะขึ้นมาบนเวที รู้แต่ว่ามาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะเพื่อนๆช่วยกันบิวมั้งคะ
สำหรับคนนี้ระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วคะ ที่คบหากันมา
ก็จริงรู้จักกันมานานแล้วค่ะห้าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้เลยนะคะยังได้แต่ดอกไม้อยู่เลยอะค่ะ เออ ไม่รู้มีไหมอะค่ะเดี๋ยวต้องไปถามก่อนว่ามีหรือเปล่าแต่ตอนนี้เห็นได้แค่ดอกไม้อยู่เลย ไม่เลยค่ะก็แล้วแต่เขาแล้วกัน อะไรนะคะ
เอ๊ะจะมีไปฉลอง
ก็น่าจะไปกับเพื่อนๆเลยค่ะน่าจะแบบทุกคนที่ที่มาที่งานนี้อะไรเงี้ย
ให้ตัวเองไม่ได้กับวันเกิดปีนี้
นะคะ
ให้ตัวเองไหมคะกับวันเกิดปีนี้
ก็กำลังดูดูอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะให้อะไรตัวเองดี
จากงานนี้แล้วจะเปิดตัวออกงานด้วยกันมากขึ้นไหมคะ
น่าจะไม่แล้วค่ะวันนี้เนื่องจากว่าเขาก็คงอยากจะมาให้กำลังใจเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นเราทำงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชอโอเคนะ ค่ะก็อย่างที่สาวเนยบอกว่าเป็นวันที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์เป็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าได้วางจำหน่ายในท้องตลาดเนี่ยมาก่อนหน้านี้เนี่ยหกเดือนแล้วก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ฉลองวันเกิดไปในตัวด้วยค่ะเรียกได้ว่าเปิดตัวแฟนตรงกับวันเกิดตัวเองเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเปิดตัวเลยนะเพียงแต่ว่าตอนที่ติดต่อมาไอสถานที่ที่จัดงานนี้เนี่ยมันได้วันนี้พอดีก็เลยโอเควันเกิดด้วยก็เลย
อืม ค่ะ อืม อืม
ร่วมเป็นว่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ฉลองเลิกดีเปิดตัวแฟนแล้วก็ฉลองวันเกิดไปในงานเดียวกันด้วยค่ะ
ก็เรียกว่าตั้งใจเต็มที่นะส่วนแฟนนี่ก็คบหาดูใจกันมา
ใช่แล้วค่ะ
ห้า ปีกว่าแล้วนะคะ
เรียกว่านานมากๆ
ถูกต้องค่ะที่ยังไม่เปิดตัวเขาบอกว่าต้องการให้มีอะไรอะไรที่มันชัวร์มากกว่านี้ก่อนนะคะแสดงว่าวันนี้น้องเขาชัวร์แล้วเขาเลยเปิดตัวให้เราได้เห็นหน้านะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ชัวร์แล้วเลยเปิดตัวเลย